ธุการ
ขอนิมนต์ภิกษุสงฆ์จงโปรดสัตว์ ชนมนัสบุญตักบาตรภัตตาหาร พร้อมดอกไม้ธูปเทียนปัจจัยทาน เพื่อสืบสานอายุศาสตร์ราชธรรมา
นาดพนมมือลูกพนมมือ แต่ท่านตั้งแถวก่อนลูก ตั้งแถวเสร็จเรียบร้อยถึงได้ใส่พร้อมกันค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านได้ประนมมือถวายการต้อนรับหมู่สงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะอย่าเพิ่งใส่บาตรนะคะรอเสียงสัญญาณจากทางพิธีกรที่จะเรียนเชิญทุกท่านใส่บาตรโดยพร้อมเพรียงกันอีกครั้งค่ะ
น้องนาดพนมมือสิลูก
ยกมือไหว้ ยกมือไหว้ พนมมือ เขาบอกกราบที่